สวัสดีครับ ผม Roongroj Rojanapo วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการติดตั้งโปรแกรม Natural Billing เราจะเริ่มต้นจากการไป Download โปรแกรมจากเว็บไซต์เลยนะครับ ไปที่เว็บไซต์ natural dot co dot th มาที่ Download โปรแกรมจะมีอยู่เวอร์ชันสิบ สิบเอ็ด สิบสอง โดยเวอร์ชันสิบ ก็จะเป็นโปรแกรมที่พัฒนามาเรียกว่ายาวนานประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้ว พัฒนาด้วย C plus plus ทำงานเร็วกว่าโปรแกรมอื่นๆประมาณพันเท่า แล้วก็มี เอ ไอ เป็น Expert System วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้โทรศัพท์ ในกรณีที่สายนอกไม่มี Line Revert หรือไม่มี Signal ยืนยัน ปกติจะมีค่าความผิดพลาดอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โปรแกรมตัวนี้ก็จะทำให้ลดเหลือแค่ประมาณ ห้า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเราสามารถที่จะ Optimize ได้ต่ำสุด สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แต่โดยทั่วๆไปถ้าช่างไม่ได้ config อย่างถูกต้องไม่ได้เซตบวก timer บวก duration เข้าไปก็อาจจะผิดพลาดอยู่ประมาณอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีกว่า ดีกว่าที่จะไม่มีระบบวิเคราะห์พฤติกรรมแล้วของผู้ใช้ ส่วนในโปรแกรมรุ่น สิบเอ็ด e-billing ตอนนี้เรากำลังพัฒนามาใช้เป็น New Graphic เป็น Windows ยู ไอ สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นตัวใหม่ของ Microsoft ก็จะให้ลูกค้าอัปเกรด ให้ลูกค้าเก่าๆอัปเกรดภายในช่วงเดือนสองเดือนนี้ครับ สำหรับ X-Billing ก็จะเน้นไปทำงานเป็น Universal Windows Platform เน้นทำงานใน Sandbox เพื่อปลอดภัยจากไวรัสพวกแฮกเกอร์ต่างๆ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่แอดมินก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปถึงข้อมูลใดๆได้ แต่เบื้องต้นของผู้ใช้ส่วนใหญ่จะใช้เวอร์ชันสิบ เป็นหลัก งั้นผมจะ Download ตัวเวอร์ชันสิบ นะครับ เวอร์ชันสิบ ก็จะมี สอง รุ่นตอนนี้หลักๆก็คือ สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิต สามสิบสอง บิต สามารถทำงานได้ทั้ง Windows สามสิบสอง บิต แล้วก็ Windows หกสิบสี่ บิต แต่เวอร์ชันของโปรแกรมที่เป็น หกสิบสี่ บิต สามารถทำงานได้เฉพาะบน Windows หกสิบสี่ บิต เท่านั้น แต่ช่วง สิบ ปีหลังเนี่ย Database ของเราออกแบบโครงสร้างเป็น หกสิบสี่ บิต เป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะตัวรุ่น สิบ นะฮะ ดังนั้นก็คือถ้าใช้เวอร์ชัน หกสิบสี่ บิต จะเร็วกว่า สามสิบสอง บิต เกือบๆเท่าตัว งั้นผม Download เป็น หกสิบสี่ บิต นะครับ ถ้าเรามาดูที่ Drive C แล้วก็เมื่อกี้ที่ผม Download มาจะเป็น มันเป็น เป็นลักษณะของการ อันเป็นการ zip มาแล้วเราก็จะระเบิดเป็นแบบ unzip ก็จะสร้างโฟลเดอร์ Natural ขึ้นมาให้ครับ ในโปรแกรมเบื้องต้นเนี่ย ก็จะมี execute logo มีมี document ส่วนโปรเจกต์เนี่ยก็คือเป็นลักษณะเราสามารถรวบรวมเบอร์ของ ของ partner และปลายทางได้ อย่างเช่นสามารถใส่เบอร์ ใส่ชื่อ ใส่ ไอ ดี แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทร ส่วนในโฟลเดอร์ย่อยๆ ก็เบื้องต้นเราก็จะมีโฟลเดอร์ bin จะเก็บ เป็น dial group ไว้ แล้วก็โฟลเดอร์ rate เป็น rate มาตรฐาน นี้ผมมีข้อมูลจากลูกค้ามา ก็คือจะมี department แล้วก็ sub department ย่อย แล้วก็ extension เราสามารถสร้างไฟล์ extension เนี่ยให้มี department ซ้อนเท่าไหร่ก็ได้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ level ก็ได้ แต่ขอให้ตัวสุดท้ายเป็น extension อันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด แต่เราก็มีวิธีการเพิ่มแบบอื่น ซึ่ง detail ก็จะเยอะขึ้น แต่อันนี้เป็นการติดตั้งแบบพื้นๆ ง่ายๆ ซึ่ง ช่างทุกคนก็น่าจะทำได้ไม่ยากนัก ซึ่ง โครงสร้างของโปรแกรม ก็จะอยู่ที่ อันนี้จะเป็นโครงสร้างไฟล์ ก็จะบอกว่าไฟล์แต่ละไฟล์มีอะไรบ้าง ไฟล์เบื้องต้นที่เราให้มา ก็ exx ex dial group ก็จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มเบอร์ปลายทาง ทีนี้เมื่อเรารันโปรแกรมครั้งแรกก็จะถาม Serial ที่ ที่สั่งซื้อมาก็จะเป็นโค้ดสินค้าในลูกค้าแต่ละรายก็จะโค้ดแตกต่างกัน ลูกค้าแต่ละรายแต่ละสาขาโค้ดก็จะเปลี่ยนไป เราก็จะมีตัว Setup แต่เบื้องต้นผมจะใช้ชุด demo ผมก็กด Cancel ไป ผมจะใช้ e-billing แล้วก็ Professional เบื้องต้นผมจะอยู่ที่ ห้าพัน extension เป็นชุด demo นะครับ เมื่อรันโปรแกรมขึ้นมาจากเดิมที่เรามีโฟลเดอร์แค่ bin กับ rate เดี๋ยวซอฟต์แวร์มันก็จะเพิ่มโฟลเดอร์ ย่อยๆ เหล่านี้มาให้จนครบ เมื่อรันโปรแกรมครั้งแรก ก็จะถามการ Connect กับตู้สาขา เบื้องต้นผมมีข้อมูล เป็นตู้ Grandstream เป็นแบบ Connect แบบ Real Time ส่งข้อมูลผ่าน ไอ พี ถ้าเป็นตู้ทั่วๆไป ตู้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ เราก็จะใส่ ไอ พี ของตู้อย่างเช่น หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด สิบจุดหนึ่ง ก็เคสนี้เป็นตัว ไอ พี ของตู้ และตามด้วย semicolon ตามด้วยพอร์ต ที่ตู้เปิดอยู่ ถ้า connect เป็นแบบไฟล์ มันก็จะมาอ่านที่ช่องไฟล์ ก็คือจะเป็น ไอ พี ก็ได้ หรือจะเป็นการเลือก select ไฟล์ก็ได้ แต่เบื้องต้นผมมีไฟล์อยู่ ผมจะ connect เป็นแบบไฟล์ ผมจะไม่ใช้เป็นแบบ ไอ พี แค่ผมคลิกมาที่ COM port COM port เนี่ยจะมี คอม หนึ่ง ถึง คอม สี่ อันนี้จะเป็น COM port ของเครื่องคอม แต่ คอม ห้า ถึง คอม แปด จะเป็นการที่เครื่องคอมยุคใหม่เนี่ย เอ่อจะไม่มี COM port มาแล้ว ก็จะเป็น ยู เอส บี ถ้าเราเอา ยู เอส บี มาเสียบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คอม ห้า ถึง ถึง คอม แปด ก็ขึ้นอยู่กับ driver อันนี้ถ้าเราเลือก COM port ช่องไฟล์ตัวนี้เองมันก็จะไม่เกิดผล ใดๆ ทีนี้จากการที่เราโยนไฟล์ extension เมื่อกี้นะเข้าไป อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะชื่อไฟล์อ๋อ extension สะกดผิด ดีเลยครับผม ทดสอบใหม่ ผม copy มา extend โอเคนะครับ ก็ แค่ออกจากโปรแกรม โปรแกรมปกติผมจะไม่ให้ออกนะ เพราะว่าถ้าเกิดออกตู้จะมี buffer บางตู้ก็มี buffer อยู่แค่สิบ record บางตู้ก็มีร้อย ร้อย record ถ้าออกไปแล้วรับข้อมูลไม่ทัน ข้อมูลตู้มันก็อาจจะ replace ทับ แล้วก็ข้อมูลหายได้ งั้นการที่จะออกได้ก็ต้องเข้าเลเวล ที่ต่ำสุดก็คือเป็นเลเวลศูนย์ นี้เมื่อออกจากโปรแกรมแล้ว เข้าใหม่ ดูที่ไฟล์ extension นะครับ มันก็จะถูก ถ้าสะกดชื่อถูกมันก็ จะอ่านไฟล์ extension แล้วก็แปลง คราวนี้ มันก็จะเพิ่ม department มาให้ แล้วก็มี extension มาให้ สำหรับข้อมูลตอนนี้ยังไม่เข้า เพราะว่าผมไม่ได้ connect กับตู้จริง รูปแบบการ connect กับตู้สาขา คือจากตู้สาขาสามารถ connect แบบ COM port ก็ได้ ที ซี พี ก็ได้ หรือไฟล์ก็ได้ main หลักๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้เอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาใส่ไว้ในใน text buffer ของตัวโปรแกรม text buffer ของโปรแกรมก็จะมา display ในโหมดของ text แล้วก็จะผ่านการ convert มาแปลงเป็นรูปแบบ Data โครงสร้างของตัวซอฟต์แวร์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเอาไปทำ report อันนี้ก็คือโครงสร้างของซอฟต์แวร์ที่ใช้มา ยี่สิบห้า ปี งั้นเรามีวิธีการทำให้ข้อมูลเข้ามาที่ buffer นี้ได้หลายวิธีหนึ่งข้อก็คือ connect กับตู้จริงๆ หรือเราจะไปปกติเบื้องต้นมันมีจะไฟล์ backup ปกติตรงนี้จะไม่ อันนี้ถ้าเกิด connect มันจะอ่าฮะข้อมูลจะชื่ออ่าจะเป็น text file ผมเอามาไว้ที่ backup นะเพราะปกติข้อมูลจะเป็นจะเป็น text file ส่วนตัวนี้คืออะไร คือช่างมันก่อนละกัน ตรงนี้จะเป็นจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลตัวอย่างที่ผมเคย connect กับตู้แล้วก็เก็บเอามานะครับ ก็คือเราจะเอาเข้าข้อมูลเข้ามาที่ไว้ที่ buffer นี้ ผมก็ไปมีวิธีการก็คืออ่านข้อมูลของตู้สาขาโทรศัพท์ จะมีการอ่านหลายรูปแบบอย่างเช่น ถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นอ๋อต้องเข้าต้องเข้าเลเวลก่อนก็คือจะสามารถกำหนดช่วงวันเวลาที่ต้องการดึงข้อมูลได้ ก็จะเป็นแบบง่าย จะเป็นคือถ้ามีข้อมูลอยู่แล้วเราก็ดึงมา กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการเลือกเป็น select file ตอนนี้ข้อมูลอยู่ที่ drive C Natural แล้ว folder backup ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ก็เมื่อข้อมูลเข้ามามันก็จะถูก convert แล้วก็จะมาเก็บ ทำพร้อมที่จะทำ report ก็เมื่อกี้ไป อ่าน text file มา ตรงนี้ก็คือจำนวน record ตรงนี้ก็คือเวลาที่มัน connect กับตู้แล้วมันก็จะ ส่วนเราสามารถดูข้อมูล ที่ ที่เป็น text file ใน buffer นี่ได้ เราสามารถ display ได้ หรือข้อมูลที่ผ่านการ convert แล้ว ก็ได้ งั้นข้อมูล ในฟอร์มที่มัน connect อยู่ ก็ข้อมูลจะแปลงไป ตามตู้สาขา แต่ถ้ามาอยู่อยู่ในโหมดของ Data Communication มันก็จะ convert มาในรูปแบบ ที่ ที่ซอฟต์แวร์ใช้ เบื้องต้นก็จะมี มี option แค่ double tick เนี่ย ติ๊กติ๊ก หรือกด enter หากเข้าเลเวล ของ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  Technical ครับผม แล้วเมื่อตรงนี้เป็นศูนย์นั่นหมายความว่า ข้อมูล คือ ข้อมูลปกติจะ process กับ hard disk จะไป append ต่อท้ายอยู่เรื่อยๆ งั้นปกติจะไม่ได้ save เป็นแบบ real time ทันที จะให้ save เป็นแบบ real time ทันทีก็ได้ ก็จะไปตรงที่ การ min data min time แต่ปกติซอฟต์แวร์มันจะมีเงื่อนไขเพื่อจะ save อายุของตัวฮาร์ดดิสก์ แต่ในยุคยุค ยุคปัจจุบันเนี่ยจะเป็น เอส เอส ดี งั้นก็สามารถที่จะปรับให้เป็นแบบ real time ได้ อันนี้จะเป็นระบบ ระบบ File Management ถ้าไปเป็นโปรแกรมใน ยุคที่มันเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ไป มันจะเป็นรูปแบบที่เป็น Cache Management รูประบบภายในก็จะเปลี่ยนแปลงไป แต่ เป้าหมายของการ process ก็ยังเหมือนเดิม งั้นในรุ่น สิบ ก็จะ ยังคงสร้างแบบนี้อยู่ครับ หลังจากนี้เราก็ไปทำ report ได้ละ เมื่อตัวนี้กลายเป็นศูนย์หมายความว่าข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ใน buffer ถูก save เรียบร้อยแล้ว วิธีการทำ report ก็ลองดูจากระตุกคู่มือนะครับ ในหน้าดาวน์โหลด ตรงดาวน์โหลดโปรแกรม ด้านล่างก็จะมีคู่มือของโปรแกรม ก็จะเป็นวิธีการใช้ของโปรแกรม แต่ผม Download มาแล้ว เราก็จะไปอยู่ที่บทที่ สี่ วิธีการใช้งาน หลักการก็คือซอฟต์แวร์ก็จะมีไอคอน ไอคอนคนคู่คนเดียว คนคู่หมายถึงหน่วยงานเป็นกลุ่ม Department คนเดียวหมายถึงเป็น Extension รูปหูโทรศัพท์ก็เป็นสายนอก แล้วก็รูปมือเขียนที่จดบันทึกก็คือเป็นกลุ่มเบอร์ปลายทาง เราสามารถเอาเบอร์ของ partner มาใส่รวมไว้ เราสามารถดูยอดว่าเราโทรไปหาไปหา partner หรือลูกค้าเราแต่ละรายมากน้อยและแค่ไหน แล้วเราสามารถเลือกที่จะทำเป็นเป็นสรุปก็ได้ แสดงรายละเอียดก็ได้ วิเคราะห์การหมุน วิเคราะห์พฤติกรรมการใช้ก็ได้ แล้วจะมี option ปลีกย่อยว่าจะ display เป็น text เป็นกราฟิก กราฟแท่งเอ่อแล้วจะให้แสดงเฉพาะแบบติดหรือไม่ติดก็ได้หมด สามารถปรับเปลี่ยนเวลาได้ สั่งปรินเตอร์ได้ แล้วก็มากำหนดว่าจะให้แสดงเฉพาะการโทรภายใน การโทรเข้า โทรในพื้นที่จังหวัดเดียวกัน โทรมือถือ หรือต่างจังหวัดได้ อันนี้เป็น concept เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย คนที่ไม่เป็นคอมพิวเตอร์จะเป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้เร็วมาก แค่ สิบห้า แค่ สิบห้า นาทีก็เป็นแล้ว ซึ่งในยุคนั้นซอฟต์แวร์จะต้องเป็น step by step เราไม่มี step ฮะ ก็อยากทำ report ก็กดอยากรู้อะไรก็ทำเลย อันนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงนี้ ถ้าเราจะโฟกัส ก็มาเปลี่ยนเป็นวันที่ก็คือคลิกที่รูปนาฬิกานะฮะ ก็เปลี่ยนเป็นวันที่หนึ่ง เนื่องจากข้อมูลมีตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเจ็ด จนถึง สามสิบ เดือนเจ็ด ก็ตอนตอนนี้เราใส่ สามสิบเอ็ด นะครับ แต่เดี๋ยวมันก็จะปรับให้ ให้เป็น อ๋อ โอเค ถ้าเดือนไหนมี สามสิบ วัน มันก็จะปรับให้เหลือ สามสิบ วัน แต่ข้อมูลเรามีแค่วันที่ สิบสาม แล้วอย่างวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม ด้วย งั้นวันที่ตรงนี้ก็จะไม่เกินเวลาณปัจจุบันของตัวเครื่องคอม ทีนี้ก็จะมี โอเค เมื่อกี้ผมไปติ๊กเปลี่ยนอัตรา ที่ไปติ๊กเปลี่ยนอัตรา เพราะว่าอยากที่จะไปแก้ไข config ตรงนี้ แต่ถ้าเราเอาตรงเปลี่ยนอัตราออก คราวนี้ก็จะไม่เข้าไปที่แก้ไข ก็สามารถที่จะ on off ได้ อันนี้ผมก็กลายเป็นเราสามารถที่จะแสดงเฉพาะการโทรภายในจังหวัดเดียวกัน แสดงเฉพาะการโทรมือถือ แสดงโทรต่างจังหวัดต่างประเทศ โอเค ไม่มี หรืออันนี้แสดงการโทรเข้า แสดงการโทรภายในก็ครับ หรือจะให้แสดงผสมก็ได้ ส่วนตัวตารางด้านล่าง ก็จะอยู่ที่การโทร อยู่ตรงสรุปเราจะให้สรุปเป็นอะไรได้บ้าง ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของสรุป ทีนี้ฟอนต์อาจจะไม่สวย ก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ ถ้าเราอยู่ล็อกอินที่เป็น Technical หรือ Level ศูนย์เนี่ย มันจะเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็จะจำฟอนต์ ส่วน Level อื่น ก็ส่วนใหญ่จะไม่ได้จำฮะ แค่ปรับเปลี่ยนตาม User ของแต่ละบุคคล อันนี้เดี๋ยวนะผมลืมไป ตัวตัวอักษรอันนี้ผมติ๊กไปที่หัวกระดาษขึ้นที่หน้าจอ ก็สมมติครับ เป็น blue เป็น สิบแปด แล้วกันเนี่ย หัวกระดาษผมเปลี่ยนเป็น blue ส่วนตัวอักษรของจอภาพพื้นจอภาพปกติ ผมให้เป็นตัวปกติธรรมดาสัก สิบหก พอไหมโอเค อย่างนี้เป็นต้น แล้วเรา double click เอาเมาส์ double click หรือกด enter ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันเอาไว้เดี๋ยว double click อ่าเหมือนกัน อันนี้เป็น option ในการ sort อ่าแต่ถ้าต้องการ on off view ก็คือเป็นติ๊กที่ report อีกที อาจจะไม่เอาสายนอก เพราะอาจจะไม่รู้จักมันอ่าอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งตอนติดตั้งก็ต้องไปเซตแต่ละสายนอกว่าเป็นเบอร์โทร ว่าเบอร์โทรของสายนอกจริงๆของของออฟฟิศเราเป็นอะไรบ้างนี่เป็นต้น ก็ต้นนะฮะ วิธีการใช้งานก็คือ ถ้าเราเลือกที่ Department แล้วติ๊กๆลงไปย่อยๆ มันจะวิ่งไปหาตัว extension แล้วก็เป็น double click แล้ว double click ซ้ายแล้วก็ double click ขวามันก็ pop up ขึ้นมา ส่วนถ้าเราคลิกตรงนี้ไปดูที่สายนอกจะไม่มีอะไร เพราะว่า default ทุกอย่างจะเป็น P B X สายนอกจะอยู่ที่ P B X อันนี้ต้องไปเซตว่าสายนอกแต่ละแต่ละพอร์ตเบอร์โทรเป็นอะไรบ้าง อย่างเช่นผมกำหนดสายนอกเป็นเบอร์โทร สมมติเป็นเบอร์ผมนะกันนะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ผมใส่ไปอย่างนี้ อ่า อ๋อโอเค มันมันขึ้นอยู่ข้างบน ตรงเนี้ย มันจะมี คลิกไปที่ตัว report ก็ได้ มันจะมีวิธีการหนึ่ง เรียงตามชื่อ เรียงตาม number เรียงอ่าแล้วจะให้เรียงตามกลุ่มด้วยก็ได้ มันก็จะมี port แล้วก็ number อันผมให้เรียงตามชื่อแล้วกัน มันก็จะได้ไม่ต้อง display port เป็นต้น เราสามารถทำ report ที่เป็น department ได้ อย่างเช่นที่ department นี้ แล้วดู detail อันนี้จะเป็น detail นะ ก็จะเป็นชื่อของ department แต่หาก department แล้วเราคลิกมาที่คนเดียว อันนี้จะเป็น depart เป็น extension ทั้งหมดในใน department นี้ ก็คือมี account อันนี้จะเป็นของ manager ละ ก็คือจะรวมทุกอย่าง ที่อยู่ใน ใน department ของ ของที่เราเลือกไว้ แต่หากมาเป็น พี เอ บี เอ็กซ์ แล้วเรามาเลือกที่สายนอก เราก็จะเห็น report ของสายนอก เบอร์นี้ เบอร์นี้ไม่มี อันนี้มีเฉพาะโทรเข้า หรือกลุ่มเบอร์ปลายทางอย่างเช่น อ่ะ เอ เอส มีใครโทรไปที่ เอ เอส บ้าง ครับผม งั้นก็ report มันเป็นแบบของการ cross cross function อันนี้ก็ถ้าพูดถึงซอฟต์แวร์ที่อยู่บน iPad หรือบน Android เราก็จะใช้วิธี นี้ก็คือคิดอะไรอยากทำอะไรก็ เองก็จิ้มไปตามนั้น อันนี้เป็น concept ของซอฟต์แวร์ผมตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว คืออยากทำอะไรก็ ก็สามารถที่จะทำได้เลย ทำให้คนที่ไม่เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเป็นซอฟต์แวร์ได้เร็ว ใช้งานได้เร็ว หลักการซอฟต์แวร์ก็วิธีการใช้งานก็มีอยู่แค่นี้ อยากดู summary อย่างเช่นผมติ๊กที่ พี บี เอ็กซ์ ตรงนี้จะเป็นการเลือกแบบตรงข้าม อันนี้เป็นการยกเลิก ที่เลือกไว้ทั้งหมด ผมไปดู ดู summary อ่ะ แต่ค่าบริการพวก สองหลักนี้ส่วนใหญ่จะเป็นค่าบริการ อาจจะเป็นออฟฟิศให้เช่า ก็เผื่อสำหรับออฟฟิศให้เช่าด้วย ถ้าไม่ใช้ก็คือติ๊กไปที่เนี้ย ไปตรงช่องค่าบริการก็ใส่เป็นศูนย์ เป็นค่าบริการที่เป็นอาจจะเป็น เอ่อซึ่งสำหรับออฟฟิศให้เช่าเขาจะชาร์จเพิ่มเติม ตกประมาณนั้นฮะใส่เป็นศูนย์ ก็ ก็ตัดออกไปไม่ต้อง display ให้งง ก็ display เป็นกราฟเส้นกราฟแท่ง ก็ประมาณนั้น เราก็จะมี option ย่อยๆ เอาเมาส์ double click เข้าไป หรือกด enter ก็ได้ ก็จะมี option ย่อยๆ คือปกติ default เป็นแสดงค่าใช้ เราก็จะให้แสดงจำนวนครั้งด้วยก็ได้ ก็แสดงเป็นจำนวนครั้ง หรือเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างก็ง่ายฮะหรือถัดมาตัวนี้เป็น report เป็นการสรุปว่า รายการที่เราต้องการเนี้ยเบอร์เนี้ยโทรไปทั้งหมดกี่ครั้ง โทรไม่ติดกี่ครั้ง รวมเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้เป็นเหมือนกับเป็น dial report เป็นการซ้ำว่าในแต่ละเบอร์โทรไปหาเบอร์ไหนบ้าง ส่วนตรงนี้จะเป็นเอ่อถ้าเป็นลักษณะให้ดูพฤติกรรมการใช้ว่าส่วนใหญ่จะใช้ช่วงไหนมาก ก็มี option อีกนะดูตามวันก็ได้ ว่าวันไหนใช้เยอะ วันไหนไม่ได้ใช้สำหรับ Department นี้ หรือถ้าตัวนี้ดูเป็นทั้งหมดจะง่ายกว่า ช่วงนี้ก็อาจจะมีวันหยุดอยู่บ้าง โอเค ก็มีจำนวนครั้งจำนวนเงินก็เป็น option ให้เลือก ถามว่าตัวอย่างเช่นอ่างั้นก็เป็นวิธีการใช้ซอฟต์แวร์แบบง่ายๆ พื้นๆเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไร เบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วก็ให้มีรายละเอียดมากขึ้นสำหรับวันนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ